นิทานธรรมสอนความกระตันยูตอนตามหาทักปุถะยังผู้เป็นชายหนุ่มเมืองไถ่เหอมนทนอันคุยเขาใฝ่ใจเจริญภาวนามาแต่ยาววันหนึ่งเขาได้ข่าวว่าที่มนทนเสฉวนมีพระอาจารย์อุจิตาซื่อปีบารมีสูงส่ง อาที่ทางมดงามยิ่งนักอย่างผู้จึงลาพ่อแม่เดินทางไกลเพื่อไปการาบนำัสการท่านระหว่างทางที่จะเข้าเขตมณฑลเสฉวนอย่างผู้ก็ได้พบนักพนตผู้บำเพ็ญท่านหนึ่งดูท่าทางน่าเลื่อมใสจึงแวะทักทายพูดคุยนักพน์เอ่ยถามเขาว่าเจ้ามาจากไหนไปเสฉวนด้วยประสงค์อันใดหรือ ถ้าผู้น้อยมาจากมณฑลอันวุยใครที่จะมากราบเอชมพระบารมีพระอาจารย์อุจิตาซื้อที่มณฑลเสฉวนนี้ชายหนุ่มตอบกราบพระอาจารย์สู้กับพระพุทธไม่ดีกว่าหรือนักคนแนทางข้าผูน้น้อยก็อยากจะกราบพระพุทธแต่ไม่อาจพบได้จึงได้แต่สแสวงหาพระอาจารย์ผู้บำเพ็ญดีชายหนุ่มตอบ ขณะนี้มีพระพุทธ,ธองค์หนึ่งท่านจะคล้องเสื้อคลุมและสวมรองเท้ากับข้างจะปรากฏขึ้นที่ประตูบ้านของเจ้าอย่างผู้ดีใจมากที่จะได้พบพระพุทธ,ธาตามคำชี้แนะพยากรณ์ของนังกพรตผู้น่าเรื่อมใส่รูปนั้นท่านคงมียานวิเศษมองเห็นอะไรดีๆเป็นแน่เขาจึงรีบเดินทางกลับบ้านทัทน คนควนเสียสวนกับอันหุยจะต้องใช้เวลาเดินทางถึงหนึ่งเดือนกว่ายัางพูดกลับถึงบ้านพอดีเป็นเวลาค่ํามืดแล้วเขาเคาะประตูบ้านเรียกแม่ให้เปิดประตูฝ่ายหญิงชราพูดเป็นแม่ตั้งแต่ลูกจากไปก็ได้แต่นับวันเวลาไม่คิดว่าลูกจะกลับมาเร็วเกินคาด่านี้ขณะนั้นเป็นฤดูใบไม้ร่วงอากาศค่อนข้างหนาวเย็นเมื่อได้ยินชัดว่าเป็นเสียงของลูก แม่ก็ผีผามลงจากเตียงกลัวจะช้าจึงรีบไปคว้าเสื้อคลุมมาใส่แล้วครึ่งวิ่งครึ่งเดินทางสวมรองเท้าไปด้วยมาเปิดประตูรับลูกภายใต้แสงจันรท์กระจ่างภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าทำให้อย่างผู้สะดุดใจในคำพูดของนักพจน์รูปนั้ท,ทันทีพระพุทธองค์หนึ่งของเสื้อคลุม สวมรองเท้ากับข้างจะปรากฏขึ้นที่ประตูบ้านใช่แล้วพระพุทธ,ธองค์นี้นี่เองที่เป็นดวงประทีปให้แก่ชีวิตของเรามาตั้งแต่เกิดปกป้องคุ้มครองรักษาดูแลเอาใจใส่เราทุกเวลาแต่เรากลับและเลยไม่ได้เคารพบูชาเลยสุภาษิตจีนตั้งแต่โบราณกล่าวไว้ว่าร้อยความมีความกตัญญูมาเป็นอันดับหนึ่ง ขาดความกตัญญูต่อพ่อแม่บุปการีทำความดีใดๆก็ไม่สมบูรณ์แม้กลับไหวบูชาพระพระอ,องค์ก็มีการรักว้หากเขารบกรตัญญูต่อบิดามารดาแต่ไม่มีเวลากลับไหว้บูชาพระพระอ,องค์ยังคงปกปักรักษาเพราะพระอ,องค์ทั้งหลายที่บรรลุแล้วก็สมบูรณ์ด้วยมรรคผลค,ความดีที่มีความกตัญญูเป็นเบื้องต้นทั้งนั้น